ถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะซื้อต่ำกว่า 1,000 อันนี้ไม่ต้องคำนวณถึงขนาดต้องไปหาอะไรนะสูตรผมเห็นคนเขียนสูตรแล้ว เต็มเลยนะครับ ตอบผิดอีกต่างหาก กลุ่มนี้ <laughs> ถูกพูดเล่นผมเห็นเขียนสูตรไว้ดีแล้วครับบางครั้งเราก็อาจจะมีการเดินทางที่อ้อมมากกว่าชาวบ้านหน่อย แต่เราถึงจุดหมายเหมือนกันผมเป็นคนที่อ้อมประจำผมคิดแล้วประมาณ5หน้าออกมาอ้าวเพื่อนเขาคิดอยู่2บรรทัดนะไม่เป็นไรนะครับสุดท้ายเราก็ได้เหมือนกัน
แล้วอีก เรื่องบวกว่า20 ปีเลย
อันนี้พูดไปแล้ว
รัฐ
ข้อใดดังต่อไปนี้ไม่ถูกต้องครับ
คอควาย
Callable bond
อาจารย์
ให้สิทธิผู้ออกในการไถ่ถอนหนี้ถูกป่ะ
ถูก
ก่อนวันครบกำหนด ตราสารหนี้ระยะสั้นที่อายุไม่เกิน1ปีรัฐบาลผู้ออกจำหน่ายคือตั๋วเงินคลังโอ้ชัดเจนนะครับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้เพื่อให้ผู้ออกรู้ระดับความเสี่ยงของตราสารหนี้ที่ออก
ผิด
ผิดตรงไหนครับ
ผู้ออก
ต้องให้ผู้ซื้อนะครับหรือผู้ลงทุนนะครับ
ซื้อ
มีใครผิดบ้างยกมือแล้ว มีป่ะผิดตรงไหน ไปตอบขอไข่อุ้ยขอไข่ห้ามผิดนะ ขอไข่นี่ห้ามผิดตั๋วเงินคลังพูดซะหน่อย จำได้ไหมตั๋วเงินคลังตราสารหนี้ระยะสั้นรัฐบาลผู้ออก นะความเสี่ยงเป็นไง ต่ำนะครับ ดูข้ององูซะหน่อยสิฟลอร์คืออัตราดอกเบี้ยต่ำสุดที่ผู้ออกตราสารหนี้จ่ายดอกเบี้ยแบบลอยตัวจะสามารถจ่ายให้ผู้ให้กู้ได้ นะครับถูกนะฟลอร์นะครับ duration คืออะไรครับ
ถูกทุกข้อ
ข้อนี้เป็นข้อที่เขาจะบอกว่าดูทีละข้อก็ได้บอกว่าอายุเฉลี่ยถูกไหมถ่วงน้ำหนักด้วยมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดแต่ละงวด
ถูก
ถูกอยู่แล้วข้อนี้นะครับสมมุติว่าความยาวของคานคืออายุคงเหลือของตราสารหนี้นั้นๆ duration คือระยะทางที่ทำให้คานสมดุล
ถูก
นะถ้าเกิดเราไม่รู้เรื่องคานมาก่อนเราบอกพูดอะไรวะเนี่ย ถูกป่ะ แต่เพียงแต่ว่าเขาก็เช็คว่าเรารู้หรือเปล่านั่นเองนะครับถูกทุกข้อนะ เพราะว่าข้อคอควายก็ถูกเป็นตัววัดการเปลี่ยนแปลงของราคาตราสารหนี้ เมื่ออัตราดอกเบี้ยเปลี่ยนแปลงไปถูกไหม ถูกนะครับ ถ้าคุณยังไม่แน่ใจขอไข่คุณมาเจอคอควายคุณก็ต้องบอกว่ามันถูกทุกข้อแล้วล่ะ ถูกไหม นอกจากคุณเริ่มไม่แม่น2ข้อ ขอไข่ก็ไม่แน่คอควายก็ กอไก่แล้วกันวะ นี่คืออาการความไม่แม่นนะครับนะ ตราสารหนี้ประเภทใดถือว่าเป็นตราสารที่ปราศจากความเสี่ยง
ตั๋วเงินคลัง คอควาย
ข้อไหนดี
คอควาย
คอควายหรืององู
คอควาย
ให้ตัดสินใจใช่ไหมผมก็บอกว่าสอนกึ่งกึ่งกลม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 ไว้หน่อยนะ คอควาย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกถือว่าไง ถือว่า คุณไม่ต้องตกใจแหมไอ้คำเดียวมีผลมาหลายข้อแล้วล่ะ ใช่ไหมเฉพาะอะไรต่างๆมีผลทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดเขาบอกว่าผมบอกนิดนึงถ้าเกิดเขาแบบประมาณว่าไม่มีความเสี่ยงเลยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะตอบว่า งองูนึกออกไหมครับ
ถือว่า
หุ้นกู้ที่มีการนำเงินต้นและดอกเบี้ยมารวมกันและแบ่งจ่ายเป็นงวดๆเรียกว่า
Amortizing bond
อะไรครับคนนี้
Amortizing bond
โอ้นี่บอกไปหลายรอบ มีผิดเปล่า ข้อไหนผิด แล้วจะหุยทำไมเนี่ย หุยถูกใช่ไหมโอเค จะเห็นว่าข้อสอบของตราสารหนี้มันก็บางทีมันดูเหมือนจะวุ่นวายไปหมดแต่มันก็ออกมาที่เราท่องๆกันรู้อยู่แล้ว อย่าเพิ่งไปตกอกตกใจนะครับ นะ ข้อใดไม่ใช่การแบ่งตราสารหนี้ ตามลักษณะการถือสิทธิ์
งองู
งองู
งองูนะครับงองู
ถูกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมา
โอเคนะ
อะไรนะ
นึกว่าถูกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออ นึกว่าจะผิดเยอะ
ค่อนข้างง่ายนะชุดนี้
เออทำไมเลือกอันนี้ไป
โอ้โห
เขาบอกอะไรครับทุกข้อดังต่อไปนี้จะเกิดขึ้นเมื่อหุ้นกู้ A ถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือ จาก Triple B plus เป็น Triple B ยกเว้น
คอควาย
คอควาย
คอควายใช่ไหม
หรือเปล่า
อันอื่นมันถูก
เอาอะไรดี
มันถูกหมดเลย
ผมนั้นรอฟังอยู่ตั้งนานว่าจะมีใครตอบกอไก่หรือเปล่า มีไหมกอไก่ เดี๋ยวอธิบายก่อนไอ้คนที่ตอบผิดเนี่ยไม่ใช่ฉันผิดแล้วก็ไม่รู้เรื่องว่าเป็นอะไร ต้องถามคนที่ตอบถูกก่อนว่าทำไมถึงเป็นกอไก่ครับทำไมกอไก่ไม่เกิดขึ้น
ไม่แน่ใจ
ดอกเบี้ย
มันถูกคือมันถูกหมด
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเขาพูดถึงกลางคันอ่ะกลางคันว่าคุณถือตราสารหนี้หนึ่งอยู่ใช่ไหมคุณก็รู้ว่าคูปองเรทคุณได้เท่าไหร่ใช่ไหม พอปรากฏว่า หุ้นกู้ A มันถูกลด อันดับ ถูกลดอันดับลงลดอันดับหรือเพิ่มลดอันดับ นั่นหมายความว่าไอ้คูปองคุณเนี่ย เขาจะมาปรับคุณไหม
ไม่ปรับ
เขาก็คุณก็ได้เท่านั้นแหละถูกไหมครับได้เท่านั้นแหละ เพียงแต่ว่าข้ออื่นนะ อัตราผลตอบแทนที่ผู้ลงทุนต้องการจากการลงทุนในหุ้นกู้ A จะปรับตัวเพิ่มขึ้นไหม
ไม่
เพิ่ม
ความต้องการของคุณน่ะ
ต้องการ
คุณก็รู้สึกว่าอยากได้เพิ่มใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามันเสี่ยงมันเป็นไงขึ้น เพิ่มขึ้น การปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือคือความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ผู้ลงทุนก็จะต้องการผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้น ทั้งคุณเองทั้งคนอื่นๆก็เหอะมองเข้ามาเขามองเข้ามาเอ้ยมันปรับสูงคุณก็ต้อง นะครับราคาหุ้นกู้ A จะปรับตัวลดลงไหม ลดลง ถูกไหมครับเพราะว่ามันรู้สึกคุณค่ามันเป็นไง ไม่ค่อยดีแล้วใช่ไหมอาการไม่ค่อยดีถ้าคุณจะขายคุณก็ขายได้ลดลง ผู้ลงทุนที่กลัวความเสี่ยงอาจต้องการขายหุ้นกู้ A ออกไปเลยมีไหม มีเฮ้ยไม่เอาแล้วเสี่ยงมากจังเลยก็ขายไปแต่อาจจะขายได้ถูกหน่อยนะ ใช่ไหมโอเคครับ Subordinate bond คืออะไร
กอไก่
หุ้นกู้ที่ผู้ถือได้รับสิทธิ์ในการชำระหนี้รองจาก
ซีเนียร์ บอ
Senior Bond นะครับ มีใครผิดบ้างข้อนี้ คนผิดคือคนที่พยายามจับผิดผมอยู่ว่า Junior Bond อะไรอะ เลยไม่รู้เลยว่าคืออะไรนะครับ โอเคนะข้อนี้ไม่ยากนะครับ โอ้มีท่องจำเยอะนะเนี่ยตราสารหนี้ที่กำหนดอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดที่จ่ายกับผู้ให้กู้
รอ
รอนะครับ
มีคอล่าคอล่าเลย เฮ้ยเดินหล่อ
ผู้ลงทุนไทยที่ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลไทยอายุ2ปีนะครับจะไม่มีโอกาสเจอความเสี่ยงประเภทใด
กอไก่
มีคนตอบอันอื่นที่ไม่ใช่กอไก่เปล่า กอไก่ เพราะว่ามันไม่ต้องรับเป็นเงินไทยถูกไหม นะไม่ต้อง ดูอันอื่นนิดนึงนะว่า สภาพคล่อง จะเห็นว่าอันอื่นบางทีมันก็ดูเหมือนจะไม่เสี่ยงมากถูกไหม สภาพคล่องเพราะมันสั้นนะครับ ด้านเงินเฟ้อก็ดูไม่เสี่ยงมากเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้าเทียบดูแล้วกอไก่เนี่ยไม่น่าจะเสี่ยงเลยนะครับ หุ้นกู้ต่อไปนี้จะ หุ้นกู้ใดดังต่อไปนี้จะมีความเสี่ยงด้านเครดิตต่ำที่สุดครับ
กอไก่
วันนี้ต้องมีคนถูกหลอกแน่เลย กลุ่มไหนผิดยกมือ เพราะว่า คนที่ผิดแต่คุณต้องรู้ว่าเพราะอะไร ความเสี่ยงด้านเครดิตต่ำนั่นหมายความว่าความน่าเชื่อถือเป็นไง สูงแค่นั้นเอง ห้ามผิดนะทำไมกลุ่มนี้จองยกตลอดเลยอะ <laughs> อย่าข้ออย่างเงี้ยอย่าให้เขาหลอกเรามันนะเราต้องได้มันง่ายๆอยู่แล้วอ่านละเอียดละเอียดนะ
มั่นใจมั่นใจ
มีใครงงไหมครับอันนี้ไม่งงนะ
ผิดกี่ข้อ ห้า
ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับความเสี่ยงในการลงทุน
ยังไงก็ไม่ตกก็ไม่ตก
ไม่ตกไม่ตก
ในตราสารหนี้เมื่ออัตราดอกเบี้ยตลาดลดต่ำลง
แต่มันรวมกันแล้วก็หลาย part นะ
งองู
รู้แต่ว่ามันไปคนละทางใช่ไหม
แต่ดอกเบี้ยลดลงนะหญิง
มันไปคนละทางกันนะครับทีเนี้ยต้องบอกว่าอย่างนี้
แต่ลดลง ไม่ใช่
ไอ้ความ
เราอ่านผิดปะวะ
เมื่ออัตราดอกเบี้ยตลาดลดต่ำลงคิดภาพก่อนนะ
IRR จะลดลง
ถ้าพูดถึงการลงทุนต่อเนี่ย
เออจำผิด
คุณ ชอบหรือไม่ชอบ ดอกเบี้ยตลาดลดต่ำลงการลงทุนต่อ ชอบหรือไม่
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เออแล้วอ่านผิด
เพราะคุณก็มันเป็นทางหนึ่งที่คุณจะไปลงทุนต่อใช่ไหม จำได้ไหมครับ ดอกเบี้ยตลาดลดต่ำลงคุณก็ไม่ชอบ ไอ้คำว่าการลงทุนต่อเนี่ยก็คือ reinvestment ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ความเสี่ยงการที่ไม่ชอบความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง
ลดลง
เพิ่มขึ้น ความไม่ชอบนะคือความเสี่ยงเพิ่มขึ้นที่ผมบอกไงนะเพราะฉะนั้นตอบข้อ งองูเพราะไอ้ตัวที่ interest rate risk มันจะตรงข้ามกัน มันหลายตลบซับซ้อนมากนะ
ซับซ้อนมาก
แค่มันถามแอนแรกก็สับสนอยู่แล้ว
คะแนนเยอะกว่า
มันมีความเสี่ยง
วันนี้ง่ายๆด้วย
มีโอ้ชอบไม่ชอบโอ้โหงงเลยหลายตลบนะครับอันนี้เป็นการวัดความเข้าใจคุณ
ใช่ใช่
คนที่ไม่ได้เข้าใจไหมครับอันนี้ ไม่เข้าใจ อธิบายอีกทีนะ เข้าใจขั้นแรกคุณต้องเข้าใจก่อนว่าอัตราดอกเบี้ยตลาดเนี่ยนะครับมันมีผลกระทบ2ด้านนะด้านแรกถ้าเข้าใจง่ายๆคือการที่คุณนำดอกเบี้ยไปลงทุนต่อดอกเบี้ยได้จาก หุ้นกู้ก่อน นำไปลงทุนต่อคุณก็หาทางลงที่ไหนดีว่าดอกเบี้ยตลาดดอกเบี้ยในตลาดเนี่ยเป็นอันหนึ่งที่คุณจะไปลงได้ถูกไหมครับ ถ้ามันลดต่ำลง คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ดีเลยเพราะไม่รู้จะไปลงทุนที่ไหน นะครับนั่นคือความเสี่ยงด้านหนึ่ง ของการนำดอกเบี้ยไปลงทุนต่อ ถ้ามันลดต่ำลงคุณไม่ชอบนะแต่มันมีผลกระทบต่อการรับดอกเบี้ยโดยตรงจากหุ้นกู้ ก็คือว่าเมื่อดอกเบี้ยตลาดลดต่ำลงการรับดอกเบี้ยโดยตรงจากหุ้นกู้ยังไม่คิดถึงการลงทุนต่อนะรับดอกเบี้ยมาเนี่ยคุณชอบหรือไม่ชอบ ชอบเพราะอันอื่นข้างนอกมันต่ำคุณรับสูงอยู่ใช่ไหม คุณก็ชอบเพราะฉะนั้นมันจะมีผลกระทบคือ คุณไม่ชอบอย่างหนึ่งคุณชอบอย่างหนึ่งถูกไหมครับ ให้ผมให้จำไว้ว่าเวลาคุณไม่ชอบอะไรนั่นคือความเสี่ยงสูง ถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณไม่ชอบอะไร เวลาดอกเบี้ยตลาดลดต่ำลง คือคุณไม่ชอบในเรื่องการลงทุนต่อใช่ไหมครับ ก็คือ reinvestment เนี่ย reinvestment rate risk เนี่ยก็จะ
สูงขึ้น
สูงขึ้น ถูกไหมครับ ในขณะเดียวกันไอ้ interest rate risk เนี่ยจะลดต่ำลงคำว่า interest rate risk ก็คือ ความเสี่ยงที่ผลกระทบต่อการรับดอกเบี้ยโดยตรง จากหุ้นกู้ เพราะว่าเวลาเขาต่ำกันคุณบอกคุณรับคงที่ดีจังเลย ความเสี่ยงก็ถือว่าต่ำโอเคนะครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาการอธิบายครั้งที่ 2 ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเลย นะใช้เวลามากขึ้นด้วยนะ แต่ว่า <laughs> ความเข้าใจ ไม่เป็นไรผมจะพยายามต่อไปนะผมพยายามต่อไปผมจะไม่ยอมแพ้นะครับ อ่ะลองไปคิดดูทบทวนทบทวนในหัวแล้วก็ลองถามเพื่อนดูก็ได้นะครับ นะ สุดท้ายคือถ้าเจอข้อประมาณนี้อีกทีฉันทำได้หรือเปล่านะบางทีคุณอาจจะเข้าใจแล้วก็ได้
เหมือนจะเร็ว
นะครับ ราคาหุ้นกู้หรือพันธบัตรที่รวมดอกเบี้ยค้างรับเนี่ย และไม่รวมเนี่ยตอบข้อไหนครับ รวมก็ dirty เนาะ ไม่รวมก็ clean นะครับ
เห็นไหม
เป็นไง
เห็น
หญิงเป็นไงชัดเจน
เห็นไหม ชัดเจนเลย ชัดเจน
โอ้โหมั่นใจมาก
ตอบกอมาข้อสี่เลย
มั่นใจมาก
อ่ะรวมคะแนนรวมคะแนน
มั่นใจจริงๆเลย
อยู่แล้วตัดไปอยู่